เมื่อวานไปกดแล้วบ่มีข่าวดีบ่แม่จ๊ะ
บ่จ้ะ มีแต่เงินเก่าอยู่
เออ มีแต่เงินเก่า โอ้ มันเงินเก่าก็หลายล้านแล้ว ไว้นั่นก่อน
หลายล้านนี่
โอ้ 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 บ่เป็นหยัง ว่าแต่มีติดบัญชีไว้เนาะ จ้ะ เล็กๆ น้อยๆ ก็เงินเฮา เดี๋ยวดูให้มันสิเสียไปไส
จ้ะ
มีผู้เอาไปบ่หรือไง
แล้วเพิ่นไปได้ก็เอาไปซะ
แล้วก็ใจดีแท้
มีส่ำใดก็ใช้ส่ำนั้นล่ะลูก
จ้า ผ่านประชาคมนำเพิ่นบ่น้อนี่
คันบ่ผ่านเฮ็ดจั่งใดบัดลูก
ถ้าไม่ผ่านก็ต้องดูว่ามันติดเงื่อนไขหม่องใดจ้ะ ข้อมูลมันมีปัญหาตรงไหนต้องแก้ตรงนั้นก่อน
จ้ะ
ตอนนี้ปัญหาคือแม่ไม่ได้แจ้งปรับปรุงข้อมูล
โอ้
หมายถึงแม่ยังไม่ได้แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปี 68 ในระบบหนูไม่พบข้อมูลแม่เลย
แม่มายืนสุดท้ายหมู่จ้ะ แม่เฒ่านาเพิ่นนี่ลูก
แม่อาจจะต้องเอาเอกสารมาใหม่เด้อ เพราะว่าแม่เอามาส่งก็เอาไว้ให้หัวหน้าเพิ่นจังซี้นะ เอามาใหม่อย่างด่วนๆ
วันจันทร์บ่ลูก
จ้า กรณีนี้เอกสารอาจจะหายตกหล่น ขอเบอร์โทรแม่ไว้หน่อยจ้า
090
090 ทำใหม่หมดเลย เหมือนขึ้นทะเบียนใหม่เลยนะจ๊ะ
จ้ะ
โอเค อันนี้ขึ้นเรียบร้อย
ขอบคุณนะ
จ้าแม่จ้า อาจจะต้องรอเป็นสิ้นเดือนกันยาหรือไม่ก็เดือนตุลาคมเลย
จ้า จ้า
จ้า แต่ว่าเบื้องต้นต้องส่งเอกสารก่อน
จ้า
จ้า